ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวานี้ ในช่วงต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ในเดือนมกราคมซึ่งเป็นเดือนปีใหม่ก็ขอให้ ชาวราศีเมษนั้นนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ได้เงิน นึกถึงทองก็ให้ได้ทองการงานนั้นให้เจริญรุ่งเรืองชาวราศีเมษนั้นในช่วงของปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบกับสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องโชคลาภก็ขอให้มีมากับชาวราศีเมษในช่วงของปีใหม่ซึ่งเป็นปีที่ดีของชาวราศีเมษ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีภายในช่วงของเดือนธันวาของชาวราศีเมษนั้นก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรก็ยังเป็นเงินเป็นทองจะประกอบกิจการอะไรในเรื่องของการค้าขายก็จะดีหรือท่านจะทำเกี่ยวกับธุรกิจอย่างอื่น ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงการเงินการทองนั้นท่านมีไม่ขาดกระเป๋าจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาจะมีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จึงทำให้ชาวราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละอย่าง ในช่วงที่วันที่ 4 จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุล อันนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษจะประสบกับสิ่งดีๆหรือว่าพบกับสิ่งดีๆในชีวิตการทำมาหากินก็จะมีความรุ่งโรจน์และมีความโดดเด่น ใครเห็นใครก็อิจฉาใครเห็นใครก็ชมมีคนนิยมยกย่องท่านอยู่มากมายการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าใคร สิ่งแวดล้อมและสิ่งรอบตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีเมษนั้นท่านมีประสบการณ์ต่างๆตัวของท่านนั้นเหมาะกับการเป็นผู้นำของชุมชน ท่านมีความพร้อมท่านเป็นคนที่มีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนั้นท่านก็มีประสบการณ์อย่างสูงท่านมีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมนะ อย่างดีการทำงานนั้นท่านทำแล้ว ต้องมีความสำเร็จท่านเป็นคนมุ่งมั่นทำจริงทำอะไรก็มีการเปิดเผยอยู่เสมอไม่มีการปิดบังท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เอารัดเอาเปรียบใครทั้งนั้นท่านเป็นคนจริงใจทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงท่านมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสังคมทั่วไปในงานส่วนรวมท่านก็มีการเสียสละทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมประเภทไหนท่านก็ทุ่มเทด้วยพละกำลังและแรงใจท่านไม่เคยย่อท้อต่อให้มีงานลำบากแค่ไหนชาวราศีเมษนั้นท่านก็ลุยงานอยู่แล้วท่านเป็นคนบุกเบิกเป็นคนที่เรียกว่าถ้าหากว่าได้เป็นผู้นำชุมชนก็จะพัฒนาไปในสิ่งที่ดีๆจะทำให้ครอบครัวและ ชุมชนนั้นมีความสุขมีความสบาย มีความเจริญเกิดขึ้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบพัฒนา ในตัวของท่านนั้นเป็นคนที่เรียกว่าบุกเบิกมีความมนะสิ่งไหนที่ไม่ดีท่านก็จะมาปรับทำให้ดีที่ไหนยังไม่เจริญท่านก็จะปรับทำให้เจริญท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความคิดก้าวไกล เรียกว่ามีความคิดกว้างขวางพูดกันง่ายๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำอะไรให้มีสังคมเกิดการเจริญรุ่งเรืองท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดง่าย พูดง่ายเข้าใจดีใครมาติดต่ออะไรก็ให้ความช่วยเหลือท่านทุกคนท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในเรื่องของการงานการเงินนั้นท่านมีท่านก็ช่วยเหลือ บางคนนั้นมีเงินไม่พอจะลงทุนอะไรบางคนก็มาขอหยิบขอยืมท่านก็ให้ด้วยใจจริงของท่านท่านให้ไปแล้วท่านก็ไม่ได้คิดอะไรใครจะให้กลับคืนหรือไม่ให้กลับคืนก็แล้วแต่ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจกว้าง มีทางที่จะได้เป็นผู้นำของชุมชนอีกต่างหากในเรื่องของการเงินเรามาพูดถึงในเรื่องของส่วนตัวของท่าน ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางก็เพราะว่าท่านมีงานที่ดีๆบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับค้าขายลงทุนต่างๆนานาก็จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาให้การสนับสนุน ชาวราศีเมษจึงมีความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ท่านก็ขายได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าสู้งาน งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีการต่อยอดมีความเจริญรุ่งเรืองท่านจะมีลูกน้องและบริวารคอยรับใช้ท่านอีกมากมาย บางท่านนั้นขยายกิจการกว้างขวางลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องธุรกิจต่างๆ ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นบางท่านชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไปเกี่ยวกับการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ท่านก็มีงานเข้ามาหาท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีฝีไม้ลายมือทำอะไรก็ทำดีทำแล้วก็มีคนชื่นชมมีคนนิยมยกย่องท่านอยู่มากมายจึงทำให้งานของท่านนั้นมาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่างานมารอไม่ได้รองาน คนเราถ้าหากว่าเรารองานก็ถือว่างานยังไม่มีเข้ามาหาเราแต่ถ้าหากว่างานมารอเราแสดงว่าเรานั้นมีงานเยอะมีงานเข้ามารอเราทำเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปเพราะว่าชาวราศีเมษนั้นมีงานเข้ามารอเพราะว่าท่านทำไม่ทันท่านเป็นคนขยันอีกต่างหากงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่มารอท่านก็ทำได้หมด ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการงานท่านจะมีงานทำอยู่ตลอดงานที่เข้ามานั้นก็ถือว่าเป็นงานดีมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันจึงมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอจะมีคนคอยช่วยเหลือและมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้กำลังใจในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นรวมถึงในสิ่งแวดล้อมต่างๆก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียรในเรื่องการเงินการทองจึงมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ไม่ขาดสายในช่วงนี้ถือว่าดวงดีในเรื่องโชคลาภก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรอย่าเพิ่งไปเสี่ยงการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ บางทีจะทำให้เราต้องช้ำใจเสียใจอีกต่างหากเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็อย่าเพิ่งบังควรเสี่ยงมากนักถ้าหากว่าเราจะคิดเล่นสนุกสนุกเพื่อเป็นการบันเทิงนั้นก็ได้เล็กๆน้อยๆบางคนก็ได้เป็นลาภก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนก็ได้เป็นลาภก้อนเล็กบางคนก็ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เราทำกันมาในช่วงก่อนนั้นแต่จะให้ดีเรามีงานดีมีเงินดีเข้ามาก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของเราอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเสี่ยงดวงนั้นมันเป็นของที่ไม่แน่นอนบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเสี่ยงจะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงให้ครอบครัวของเรานั้นต้องกระส่ำกระส่ายหรือว่าสับสนได้เกิดการวุ่นวาย อย่าหูเบาพูดกันง่ายๆเราต้องหูหนักๆเข้าไว้ทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นข้างหญิงข้างชายอาจจะมีคนมายุยงส่งเสริมอะไรให้เราต้องแตกแยกกันอันนี้ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าเราหูเบาอาจจะมีการกระทบกระทั่งและมีการเลิกลากันได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังคนที่เรียกว่ามือที่สามอาจจะมากลั่นแกล้งในช่วงนี้เพราะว่าดวงชะตาราศีของเราในเรื่องของความรักนั้นไม่ค่อยดี บางคนก็มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในเรื่องของการงานที่เรียกว่าทำงานแล้วไม่ลงตัวกันบางทีก็มีการทะเลาะบางคู่นั้นอาจจะมีการถึงเลิกลากันได้เพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ครองในช่วงนี้ท่านระวังพูดจาอะไรอย่างหนึ่งอาจจะมีการจับผิดกันพูดจาแล้วอาจจะพูดร้ายพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้แต่ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดีดวงของท่านนั้นอาจจะมีความสุขหรือว่าจะมีความสนุกสนานในเรื่องของความรักที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงนี้บางท่านก็มีของขวัญของฝากมาให้ในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็ถือว่าความรักของท่านนั้นยังมีความอบอุ่นที่ดีอันนี้สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอาจจะมีการ สละโสดหรือว่าจะมีการแต่งงานกันได้ในช่วงของปีใหม่แล้วในช่วงของเดือน 4หรือว่าเดือนมกราคมเดือนกุมภาระยะนั้นอาจจะมีการแต่งงานกันหรือว่ามีการอยู่ร่วมกันก็ได้สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่16เดือนธันวานั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู อันนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นมีการระมัดระวังกันบ้างทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางท่านนั้นก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันอยู่กันหลายคนอันนี้ก็อาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการขัดแย้งกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในเรื่องการเงินการทองอีกอย่างหนึ่งถ้าบ่ายเบนได้ก็จะดีไม่ให้ใครขอหยิบขอยืมถ้าให้ไปแล้วอาจจะมีการ ละหองละแหงหรือว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงที่เราจะเอาคืนในช่วงนั้นก็ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นเป็นดาบสองคมเราให้ก็ดีไม่ให้ก็ดีเพราะฉะนั้นให้ท่านบ่ายเบนใครมาขอหยิบขอยืมก็บอกไม่มีไปก่อนเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลมเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองนั้นไม่เข้าใครออกใครขนาดพี่น้องยังมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่30เดือนธันวาคม อันนี้ก็ถือว่าดาวพระศุกร์นั้นจะเข้าสู่ในราศีกุม อันนี้จะทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษนั้นมีความสดใสขึ้นมาอีกในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานท่านไปเคยสมัครงานอะไรเขาไว้ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ท่านจะคิดย้ายงานหรือว่าจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ก็จะได้ในช่วงของเดือนธันวาคมในช่วงของวันที่30นั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นโดดเด่นถ้าหากว่าท่านจะไปกินเลี้ยงเกี่ยวกับในเรื่องของการสังสรรค์ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ให้ท่านระวังเอาไว้บ้างก็เป็นการดีในเรื่องของการพูดการจาหรือว่าใช้อารมณ์บางทีก็จะไม่สบอารมณ์กันบางทีก็มีการมีเรื่องมีราวให้ท่านระวังไว้การกินเลี้ยงหรือว่าไปสังสรรค์ไปเที่ยวสัญจรอะไรการที่เรียกว่าส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ท่านระวังเขาไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการสัญจรไปมาถ้าหากว่าท่านใดใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะหนักเป็นเบา หากว่าเราจะไปทางเหนือทางใต้ไปทางไกลก็ให้กรวด รถกรวดลาหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะขับรถออกไปเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ประมาทจะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนั้นในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านโชคดีไม่ว่าจะคิดอะไรทำอะไรให้มีความสำเร็จอยู่เสมอให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี